ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมในเกม Wuthering Waves กันอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวตัวละครใหม่อย่างน้อง Roccia ของเรานั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวละคร sup ดี พี เอส ธาตุมืดที่คนส่วนมากเนี่ยน่าจะเลือกข้ามน้องกัน ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูสิ่งที่เราควรรู้เกี่ยวกับตัวละครตัวนี้กันเหมือนเดิมนะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็คือการมาของตัวละคร Roccia นะครับจะมาพร้อมกับลูกเล่นใหม่ตรงสกิล Forte Circuit ขั้นที่ สาม นะครับ ถ้าเราทำการปลดล็อกมาแล้วเนี่ย และเราทำการใช้สกิล Outro ออกจากสนาม และตัวละครตัวถัดไปที่เข้ามาในสนามด้วยสกิล Intro เนี่ยก็จะมีสิ่งที่เรียกชื่อว่า Magic Box ตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้สกิล Outro ออกจากสนามนะครับ เรียกตัวละครตัวถัดไปเข้ามาจะเห็นได้ว่า พอตัวละครตัวถัดไปเข้ามาในสนามแล้วเนี่ย มันจะมีสกิลตัว T นะครับที่ผมจะสามารถกดใช้ได้ และพอผมทำการกดใช้สกิลตัว T ไปเนี่ย มันก็จะเรียกนะครับผม Magic Box ออกมาทำการสร้างพายุหมุนดูดมอนโดยรอบมานั่นเองนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบใหม่ของเกมเลยก็ว่าได้นะ กับการใช้สกิล Outro น้องออกจากสนามไปแล้วก็ยังเหลือสกิลให้เพื่อนสามารถกดใช้ได้ด้วย ก็สกิลตรงนี้เนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆเวลาที่เราสำรวจโลก แล้วมอนมันอยู่แยกกันนะครับ เราจะสามารถใช้ Magic Box อันนี้เพื่อมาทำการรวบมอนได้ ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Wuthering Waves ที่ถูกกว่าเติมเอง หรือว่าต้องการเติมเกมมือถือที่ถูกกว่าเราเติมเองเนี่ย ผมก็ต้องขอแนะนำร้าน Wisdom Top Up เติมผ่านร้านนี้ปลอดภัยการันตีไม่โดน refund อย่างแน่นอน เพราะว่าทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อผ่านเพจ Wisdom Top Up หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ wisdom top up dot com ก็ได้ แต่ถ้าใครสะดวกติดต่อผ่านไลน์เนี่ยก็สามารถแอดไลน์ Wisdom Top Up ได้นะครับ มีแอดด้วยนะ แต่ถ้าจะเอาง่ายกว่านั้นอีกเนี่ยก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็คอมเมนต์ปักหมุดได้เลย และผมก็ขอแนะนำโปรโมชั่นแพ็คต่อเลยแล้วกันนะครับ จะเป็นแพ็คสามสี่เก้า สองแพ็คราคาโปรโมชั่นก็จะตามนี้เลยนะ ก็ถ้าเติมผ่านร้านเนี่ยถูกกว่าเราเติมเองอย่างแน่นอนอ่ะทีนี้เราก็มาต่อกันนะครับ มาดูกันในส่วนของการโจมตีปกติกันบ้างนะครับ การโจมตีปกติของน้อง Roccia เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง แบบนะครับ แบบตีธรรมดาทั้งหมด สี่ ครั้งนะ เราก็จะได้มา หนึ่ง เกจ Forte Circuit นะครับ หรือว่าอีกแบบหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นการกดโจมตีค้างนะครับ เพื่อใช้การโจมตีแบบ Heavy Attack นั่นเองนะครับ ซึ่งการโจมตีแบบ Heavy Attack ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเรายิ่งทำการชาร์จโจมตีนานนะครับ เกจ Forte Circuit เนี่ยมันก็จะยิ่งเด้งขึ้นมาจนเต็มได้สูงสุดที่ สาม หลอดเลย ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของสกิล E นะครับ เมื่อเรากดใช้เนี่ยน้องก็จะเรียกพายุมาหมุนๆแบบนี้นะครับ หลังจากหมุนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับเกจ Forte Circuit มาทันที หนึ่ง เกจซึ่งช่วงระหว่างที่เราหมุนนะครับ หลังจากที่หมุนเสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถทำการกดโจมตีเพื่อเป็นการกระโดดโจมตีแบบนี้ได้นะครับ ก็จะสามารถกระโดดโจมตีได้ตามเกจ Forte ที่เรามีนะครับ ถ้าเรามี สาม เกจเนี่ยก็จะสามารถโดดโจมตีได้ทั้งหมด สาม ครั้ง และอีกหนึ่งวิธีที่เราจะสามารถทำการเก็บเกจ Forte Circuit ได้นะครับ นั่นก็คือการใช้สกิล Intro ของตัวละคร Roccia เข้ามาในสนามนะครับ เราก็จะได้รับมา หนึ่ง เกจในทันที ถ้าถามว่าทำไมผมถึงพาทุกคนมารู้จักวิธีในการเก็บเกจ Forte Circuit เนี่ยก็เพราะว่าตัวละครตัวนี้ถ้าเรามีเกจ Forte Circuit ครบ สาม เกจแล้วทำการโดดเด้งดึง สาม ทีเนี่ยเกจในการสลับตัวหรือว่าเกจ Concerto Energy มันจะเด้งมาไวมากๆเลยนะครับเกือบเต็มหลอดนะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับโดดหนึ่งทีนะครับผมโดดสองทีแล้วก็โดดสามทีนะครับเกือบเต็มแล้วนะขาดอีกเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้นถ้าวน combo แบบปกติเนี่ยใช้ intro skill เข้ามาในสนามโดดสามทีตามด้วย ulti เนี่ยเกจในการสลับตัวมันก็จะเต็มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าใครกังวลว่าถ้าเราสุ่มมาแล้วมันจะทำการเก็บเกจในการสลับตัวช้านะครับผมก็บอกได้เลยว่าไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะครับไวด้วยซ้ำนะแต่อาจจะไม่ได้ไวเท่ากับตัวละครSanhuaเท่านั้นเองส่วนอีกหนึ่ง skill ที่สำคัญมากๆของตัวละครน้อง Roccia นะครับผมนั่นก็คือ skill ulti จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับแอนิเมชัน skill เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับน่ารักดีนะแต่ว่าความสำคัญของ skill ulti เนี่ยมันอยู่ที่ buff เอ ที เค ได้สูงสุดที่ สองร้อย หน่วยนะครับซึ่งเงื่อนไขในการ buff เอ ที เค ได้ถึง สองร้อย หน่วยเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่เราเนี่ยทำค่า cri rate ให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวละครตัวนี้ก็จะสามารถดันค่า เอ ที เค ถึง สองร้อย หน่วยแล้วอาทีนี้ต่อไปแล้วก็มาดูวิธีการเล่นวิธีการวน rotation ของตัวละคร Roccia กันนะครับผมว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยหลังจากเราสลับจากตัวละคร support มาตัวละครตัวนี้แล้วเราต้องเล่นยังไงถึงจะคอยสลับไปที่ตัวละคร main ดี พี เอส ของเรานะครับซึ่งการสอนในคลิปนี้เนี่ยก็จะพิเศษหน่อยนะตรงที่ผมจะไม่ได้ไปสอนการเล่นในโหมดหอคอยนะครับเพราะโหมดหอคอยรอบนี้เนี่ยมันเจอแต่มอนที่น่ารำคาญทั้งนั้นเลยนะครับมันทำให้การสอนยากลำบากนิดหนึ่งเพราะงั้นผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทำการสอนกับคุณลุงคนนี้ดีกว่านะครับหลังจากที่เราเนี่ยทำการเก็บเกจตัวละคร support เสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการใช้ skill intro เรียกตัวละคร Roccia เข้ามาในสนามแล้วก็ทำการโจมตีปกตินะครับผมสี่ครั้งให้ได้มาหนึ่งเกจเป็นสองเกจนะพอเรามีสองเกจเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ทำการกด skill E นะครับหลังจากนั้นก็เด้งดึงมาให้ครบสามครั้งนะครับพอครบสามครั้งแล้วเนี่ยก็กด ulti นะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราทำการกด skill Echo แล้วก็สลับเข้าเอาตัวละคร main ดี พี เอส เข้ามาในสนามแบบนี้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ทำการวนแบบปกติได้เลยจริงๆหลังจากที่เราเนี่ยทำการใช้ Intro Skill เข้ามาในสนามแล้วนะครับเราจะสามารถเลือกเป็นการชาร์จโจมตีเพื่อเก็บอีกหนึ่งเกจ Forte Circuit ก็ได้นะครับแต่ที่ผมแนะนำให้เราทำการตีธรรมดาให้ครบสี่ครั้งเพื่อที่เราจะเก็บเกจ Forte Circuit ขึ้นมาอีกหนึ่งเกจเนี่ยก็เพราะว่าตัวละคร Roccia ผมใช้เป็นอาวุธประจำตัวนะครับเวลาที่มันทำการใช้ Basic Attack เนี่ยมันก็จะมีการมอบโบนัส Heavy Attack ให้กับตัวเองนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ใช้เป็นอาวุธประจำตัวเนี่ยเราจะสามารถเลือกทำการชาร์จโจมตีก็ได้นะครับหรือว่าจะตีแบบปกติก็ได้ในการเก็บมาอีกหนึ่งเกจให้เป็นสองเกจหลังจากนั้นคอยกด skill E แล้วก็จะมีสามเกจพอกด skill E เสร็จแล้วก็ทำการเด้งดึงกด ulti ไปเลยแบบนี้ก็ได้นะครับตรงการเก็บเกจตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่เราใช้อาวุธแล้วกันนะครับถ้าใช้เป็นอาวุธประจำตัวเนี่ยก็ตีธรรมดานะครับแต่ถ้าใช้เป็นอาวุธชิ้นอื่นเนี่ยจะใช้วิธีแบบไหนในการเก็บให้ครบสามเกจเพื่อเด้งดึงก็ได้เหมือนกันอ่ะทีนี้ก็มาถึงในส่วนของหัวข้อ Echo นะครับผมว่าตัวละครตัวนี้เราจะสามารถเลือกใส่ Echo เซตไหนให้กับตัวละครตัวนี้ได้บ้างแล้วก็ค่า status cri rate cri damage Energy Regen อะไรต่างๆเนี่ยเราควรจะทำที่ประมาณไหน ก่อนอื่นเรามาดูกันในส่วนของเซต Echo กันก่อนนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง เซตที่ผมแนะนำในตำแหน่งของ support นะ เซตแรกเนี่ยก็จะเป็นเซต Midnight นะครับ เซตนี้เนี่ยเพียงแค่เราทำการใส่ สอง ชิ้น เราก็จะได้รับโบนัส damage ธาตุมืดมาฟรีๆบวก สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนความสามารถ ห้า เซตนะครับ เวลาที่เราทำการใช้สกิล Outro ออกจากสนามไปแล้วเนี่ย มันจะมีการทำ damage ธาตุมืดนอกสนามใส่ศัตรูด้วย damage สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็น damage ธาตุมืด เท่านั้นยังไม่พอนะครับ มันยังมีการมอบโบนัส damage ธาตุมืด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวละครตัวถัดไปที่เข้ามาในสนามด้วย ก็เซตนี้ก็ถือว่าเป็นเซตที่ดีนะครับ จะทำให้ตัวละคร Roccia เนี่ยมี damage ด้วย แล้วก็มีความสามารถในการ buff damage ให้เพื่อนด้วย ก็ถ้าเราต้องการที่จะใส่ Echo เซตนี้กับตัวละคร Roccia นะครับ ผมแนะนำคอร์สสี่เนี่ยเป็นตัวละครนกดำสามหัวนะครับผมที่เป็นเวอร์ชั่น Nightmare นะ เพราะเพียงแค่เราสวมใส่นะครับเราก็จะได้รับโบนัส damage ธาตุมืดแล้วก็โบนัส Heavy Attack มาอย่างละ สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็น buff ที่ตรงตัวกับตัวละครตัวนี้นะ เพราะตัวละครตัวนี้มาเป็นธาตุมืดแล้วก็สกิลอะไรต่างๆ จะแรงไม่แรงเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับโบนัส buff Heavy Attack Damage โบนัสนั่นเองนะครับ ในส่วนของคอร์สสามเนี่ยผมก็แนะนำเป็นโบนัส damage ธาตุมืดทั้งคู่นะครับผมแล้วก็คอร์สหนึ่งเนี่ยก็เป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าคอร์สสามเราอาจจะใส่เป็นโบนัส damage ธาตุมืดบวกกับ เอ ที เค ก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เลือกดูที่ออฟรองนะครับ ส่วนออฟรองนะครับผมที่เราควรจะหาเป็นลำดับแรกเนี่ยก็จะเป็น cri rate ดันให้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปก่อนเลยนะครับผมส่วนอย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นโบนัส Heavy Attack Damage โบนัสนะครับ อย่างที่ สาม ก็จะเป็น Energy Regen นะ ก็ค่า status ตัวละครถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย cri rate ต้องอยู่ที่ เจ็ดสิบ อยู่แล้วนะครับผมส่วน cri damage เนี่ยก็ตามแต่ที่เราดันไหวเลยนะครับ ส่วนค่า Energy Regen เนี่ยผมก็แนะนำประมาณ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ นะครับ มันจะช่วยเราเนี่ยสามารถวน rotation วน ulti ได้แบบลื่นๆเลย ส่วนถ้าใครต้องการให้ตัวละครตัวนี้เป็น support แบบเต็มตัวเนี่ยก็สามารถไปเลือกใช้เซต Moonlit ได้นะครับ เซตนี้เนี่ยถ้าเราทำการใส่ สอง ชิ้นเราจะได้ค่า Energy Regen มาบวก สิบ นะ ก็จะช่วยเราสามารถดันค่า Energy Regen ได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนการใส่ครบ ห้า ชิ้นนะครับผมเวลาที่เราทำการใช้โทสกิลออกจากสนามไปแล้วเนี่ยก็จะมีการ buff เอ ที เค กับตัวละครถัดไป ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถ้าพูดในเรื่องของการ buff damage นะครับเซตนี้เนี่ยจะ buff damage ได้แรงกว่าเซต Midnight นะแต่ว่าเซต Midnight เนี่ยมันจะทำให้ตัวละคร Roccia เนี่ยมี damage มากกว่านั่นเองนะครับก็เลือกเอาว่าเราต้องการให้ตัวละคร Roccia เนี่ยมี damage หรือเปล่านะครับถ้าไม่ต้องการเนี่ยก็สามารถมาใส่เซตนี้ได้เป็นตัวละคร support เต็มตัว ส่วนการใส่คอร์สสี่คอร์สสามอะไรต่างๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเซต Midnight เลยนะครับแต่ว่าไอคอร์สสี่ของเซตนี้เนี่ยผมแนะนำให้เลือกเป็นนก สาม หัวนะครับที่เราต้องกดใช้เพื่อที่จะมีการ buff เอ ที เค กับตัวละครถัดไปด้วย ส่วนถ้าใครต้องการเอาตัวละครตัวนี้ไปเล่นเป็น main ดี พี เอส นะครับก็ใส่เป็นเซตธาตุมืดไปเลยนะครับสองเซตก็จะได้โบนัส damage ธาตุมืดบวก สิบเปอร์เซ็นต์นะส่วน ห้า เซตเนี่ยก็จะมีการบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่เราทำการโจมตีปกติหรือว่าใช้ Heavy Attack นะครับจะสามารถบวกโบนัส damage เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ได้สูงสุดที่ สี่ ครั้ง หรือพูดง่ายๆตัวเซตนี้เนี่ยจะสามารถบวกโบนัส damage ได้สูงสุดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับก็ถ้ารวมผลของ สอง เซตไปด้วยเนี่ยเซตนี้จะสามารถให้โบนัส damage ธาตุมืดกับเราได้สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ทีนี้มากันในส่วนของเรื่องทีมนะครับตัวละคร Roccia เนี่ยสามารถเอาไป sup ให้กับตัวละครตัวไหนได้บ้าง ก็แน่นอนว่าดีที่สุดแล้วก็ตัวละคร Roccia เนี่ยออกแบบมาเพื่อตัวละครนั้นเลย ก็จะเป็นตัวละคร ดี พี เอส อย่างคาเมเลียนะครับ buff ตรงกันทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น buff damage ธาตุมืด buff เอ ที เค buff โบนัส basic attack นะก็ทำมาเพื่อตัวละครคาเมเลียโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเปิดตัวละคร Roccia เนี่ยเราต้องมีคาเมเลียอยู่ใน ไอ ดี ก่อนแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตัวละครอย่างคาเมเลียเนี่ยตัวละครธาตุมืดตัวอื่นที่น่าสนใจก็จะเป็นตัวโลเวอร์หรือว่าตัวละครหลักของเราที่เป็นธาตุมืด แต่ผมก็ไม่รู้ว่าถ้ามันมีธาตุใหม่มาแล้วเนี่ยธาตุใหม่มันจะดีกว่าธาตุมืดหรือเปล่านะ แต่ว่าธาตุมืดตอนนี้ก็การันตีได้ว่าแรงจบหอคอยได้นะครับเพราะงั้น Roccia เนี่ยก็สามารถเอามา support ได้ หรือจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับนั่นก็คือด่านจินนะ แต่ผมว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ที่เล่นตัวละครด่านจินเนี่ยเขาจะเอาไปโซโล่กันมากกว่า เพราะผมเห็นคนแชร์มาเต็มกลุ่มเลยนะครับที่จะเอาด่านจินเนี่ยไปโซโล่กับบอสแต่ละห้องแต่ละห้องนะครับและมันก็ไหวด้วยนะ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่skill play แล้วแหละครับถ้าเราเก่งพอเนี่ยตัว sup ก็ไม่จำเป็นสำหรับด่านจิน ส่วนในตำแหน่ง support sup heal นะครับดีที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นชอนคิปเปอร์นะครับผมรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างเวอร์ลิน่านะรองลงมาอีกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างไปจือนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะ ทีนี้มาต่อกันในส่วนของทางด้านการอัพสกิลกันบ้างนะครับผมก็ลำดับความสำคัญเนี่ยผมก็จะแนะนำให้อัพ Forte Circuit ก่อน หลังจากนั้นก็อัพ Forte Circuit ขั้นที่ สอง แล้วก็อัพ Forte Circuit ขั้นที่ สาม นะครับแล้วทีนี้เนี่ยเราคอยไปอัพที่สกิล ulti แล้วก็ตามต่อด้วยสกิล E นะ เหตุผลที่ต้องอัพ Forte Circuit ก่อนเนี่ยก็เพราะว่าการโดดเด้งดึงสามทีเนี่ยมันจะแรงไม่แรงก็ขึ้นอยู่กับ Forte Circuit นะครับส่วน damage ulti ก็ตามสกิล ulti เลยนะครับผมและสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น Resonance Skill นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าที่อัพสกิลเราเหลือเราคอยแบ่งไปลง Intro Skill แล้วก็ Normal Attack ก็ได้นะครับ ตรงนี้อยู่ที่ว่ามันเหลือหรือเปล่า ถ้าไม่เหลือก็ไม่ต้องอัพก็ได้ ทีนี้มาต่อกันในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับ ก็แน่นอนว่าดีที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นอาวุธประจำตัวอยู่แล้ว เพราะว่าให้cri rate มาถึง ยี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์และเพียงแค่เราทำการสวมใส่เราก็จะได้รับ เอ ที เค มาฟรีๆ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะ และทุกครั้งที่เราทำการใช้ Basic Attack หรือว่า Intro Skill เนี่ย เราจะได้รับนะครับโบนัส Heavy Attack Damage มา สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สาม วิด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้ damage ส่วนตัวของน้องเนี่ยแรงเพิ่มขึ้นไปอีก แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีอาวุธประจำตัวของตัวละครเซียงหลี่เหยาอยู่แล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องสุ่มหาอาวุธประจำตัวของตัวละครตัวนี้ก็ได้ เพราะอาวุธประจำตัวของตัวละครเซียงหลี่เหยาเนี่ยมันก็จะให้มาเป็นค่า cri rate ที่ ยี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะช่วยเราสามารถปั้นค่า cri rate ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ ส่วนอาวุธชิ้นนี้นะครับเพียงแค่เราทำการสวมใส่เนี่ยเราก็จะได้รับโบนัส damage ทุกธาตุมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วนความสามารถด้านหลังที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการ buff สกิล ulti นะครับหรือว่า buff โบนัส damage ulti นะซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วพอเราก็จะได้ใช้อยู่ สาม อย่างนะครับ เอ ที เค cri rate แล้วก็ โบนัส damage ทุกธาตุ สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีทั้งอาวุธประจำตัวของน้องแล้วก็อาวุธประจำตัวของตัวละครเซียงหลี่เหยาเนี่ยทางเลือกต่อไปก็จะเป็นอาวุธ บี พี นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้รับค่า cri rate มาเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสามารถปั้นค่า cri rate ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งออฟรองจากอาวุธเนี่ยเราก็สามารถไปเลือกใส่อาวุธที่มันช่วยเพิ่ม Energy Regen อะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าอาวุธที่เพิ่ม เอ ที เค เพิ่ม cri damage เอาตามที่เราสะดวกได้เลยนะคือหลักๆตัวละครตัวนี้เราต้องการเป็นแค่ cri rate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างแรกก่อนเท่านั้นเองนะครับทีนี้ถ้าถามว่าการเปรียบเทียบกับตัวละคร Sanhua เป็นไงนะครับเริ่มกันในส่วนของโหมดหอคอยก่อนเลยนะก็ตามที่เราคาดเดากันนะครับผมตัวละคร Sanhua เนี่ยจะจบหอคอยได้ไวกว่าส่วนเหตุผลเนี่ยก็มาจากการที่ตัวละคร Roccia จำเป็นที่จะต้องเสียเวลาในการโดดเด้งดึงทั้งหมด สาม ทีนะแต่ว่าตัวละคร Sanhua เนี่ยเข้ามา skill E ulti ก็สามารถกดออกจากสนามได้แล้วตรงนี้มันก็เลยจะทำให้ตัวละคร Sanhua ได้เปรียบกว่าในทางด้านของเรื่องเวลานะแต่ถามว่าเวลาเนี่ยมันแตกต่างกันมากไหมก็อยู่ที่ประมาณ สิบ วิโดยประมาณนะครับก็ไม่ได้เห็นผลอะไรขนาดนั้นนะช่วยเรากด สาม ดาวได้เหมือนกันแต่ถ้ามองถึงเรื่องความคุ้มค่านะครับเราควรที่จะสุ่มหาตัวละคร ห้า ดาวมาสักตัวเพื่อที่จบหอได้ช้ากว่าการใช้ตัวละครสี่ดาวหรือเปล่าผมก็ตอบได้เลยนะครับผมว่าไม่นะคือถ้าเราไม่ได้อวยตัวละครตัวนี้เนี่ยใช้ Sanhua ซี หก ไปเถอะครับผมดีเหมือนเดิมนะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนด้วยซ้ำแต่ถ้าเราต้องการปลดดาวหรือว่าต้องการตัวละคร ห้า ดาวมาเพิ่มจริงๆเนี่ยผมก็จะแนะนำทางเลือกเป็นการปลดดาวให้ตัวละครคาเมเลียมากกว่าเอาเป็น ซี สอง นะครับอันนั้นเห็นผลในการลงหอคอยอย่างแน่นอนแต่เกมนี้ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับผมว่าเวลาที่เราเข้ามาเล่นเกมเนี่ยเราจะใช้เวลาในโหมดหอคอยกันสักเท่าไหร่เชียวนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเน้นสำรวจโลกแก้ไข puzzle อะไรต่างๆพวกนี้นะซึ่งเรื่องการสำรวจโลกเนี่ยตัวละครใหม่นะครับผมอย่าง Roccia ทำได้ดีกว่า Sanhua อย่างชัดเจนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการโดดเด้งดึงที่สนุกมากๆแล้วก็จะมีความสามารถในการรวบมอนอีกนะครับผมทั้งในสนามตอนที่ตัวเองเล่นอยู่นะครับหรือไม่ก็หลังจากใช้ skill เอาโทไปแล้วเนี่ยเพื่อนร่วมทีมก็ยังสามารถใช้ความสามารถในการรวบมอนอีกนะก็บอกได้เลยว่าถ้าได้ตัวละครตัวนี้มาแล้วเนี่ยเดินโลกเพลินๆเลยนะครับที่ผมกำลังอวยตัวละครตัวนี้อยู่เนี่ยก็เพราะว่าผมกำลังเห่อตัวละครตัวนี้นี่แหละครับผมแต่ผมเชื่อว่าต่อให้ผ่านไปอีกนานตัวละครตัวนี้มันก็น่าจะเป็นหนึ่งตัวละครที่เดินโลกสนุกพอๆกับตัวละครฉางลี่อย่างแน่นอน อ่ะทีนี้มาดูกันในส่วนของกลุ่มดาวนะครับเผื่อว่าถ้าใครต้องการที่จะปลดดาวนะมาดูกันที่กลุ่มดาวที่หนึ่งก่อนแล้วกันเวลาที่เราทำการใช้ skill E นะครับตอนใช้พายุออกมาเนี่ยเราจะได้เกจ Forte เพิ่มอีกหนึ่งเกจนะครับก็รวมเป็นสองเกจตรงนี้มันน่าจะช่วยการวน rotation ในการเก็บเกจ Forte Circuit เนี่ยง่ายขึ้นนะครับถ้าเรามีกลุ่มดาวที่หนึ่งเนี่ยก็ใช้ skill Intro เข้ามาในสนามแล้วก็ทำการกด skill E ได้เลยนะครับเราก็จะมีเกจ Forte Circuit เต็มสามเกจในทันทีนะและกลุ่มดาวที่หนึ่งก็ยังช่วยในการเก็บเกจ Concerto Energy ด้วยนะครับก็จะเป็นกลุ่มดาวที่ช่วยทำให้ตัวละครตัวนี้เก็บเกจในการสลับตัวได้ไวขึ้นนั่นเองนะแต่ถามว่าจำเป็นไหมกับการเสียหนึ่งทองก็บอกเลยว่าไม่จำเป็นนะครับกลุ่มดาวที่ศูนย์ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วถ้าเราจะปลดมาถึงกลุ่มดาวที่หนึ่งเนี่ยผมไม่แนะนำเลยต่อไปกลุ่มดาวที่สองเป็นกลุ่มดาวที่ผมแนะนำถ้าใครต้องการที่จะปลดดาวให้ตัวละครตัวนี้นะครับเพราะว่ากลุ่มดาวที่สองเนี่ยเวลาที่เราทำการโดดเด้งดึงครบสามทีนะครับเราก็จะได้รับโบนัส damage ธาตุมืดมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทั้งทีมนะ และพอเราโดดเด้งดึงจนครบพิษสุดท้ายนะครับพิษที่สามเนี่ยก็ยังมีการแจกเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็รวมเป็นเราจะได้รับโบนัส damage จากกลุ่มดาวที่สองเวลาที่เราเด้งดึงครบสามครั้งเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับเป็นโบนัส damage ธาตุมืดซึ่งบอกได้เลยว่ามันจะทำให้ตัวละคร damage ตัวถัดไปที่เข้ามาในสนามเนี่ยมี damage ที่แรงขึ้นอย่างชัดเจนก็ถ้าใครต้องการที่จะปลดกลุ่มดาวเนี่ยผมก็แนะนำกลุ่มดาวที่สองกลุ่มดาวเดียวเลยนะครับถ้าจะปลดต่อก็ไปถึงกลุ่มดาวที่หกนู่นเลยนะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ละกันถ้าถามว่าตัวละครตัวนี้มันคุ้มค่าน่าเปิดหรือเปล่าผมก็บอกได้เลยว่าถ้าใครที่มีSanhua C หก อยู่แล้วเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่เก็บเพชรเอาไว้ในการเปิดหาตัวละครอย่างฟีบี้ใน patch หน้าหรือไม่ก็เปิดหาตัวละครซานีใน patch สองจุดสอง จะดีกว่านะครับส่วนตัวคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ